มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยเบื้องหลังของการนำพลายศักดิ์สุรินทร์บินกลับประเทศไทย ใน Facebook ของทูนหัวของบ่าวได้โพสต์ ผู้อยู่เบื้องหลังอีกคนหนึ่งของการนำพลายศักดิ์สุรินทร์กลับบ้านก็คือนางสาว กาญจนาศิลปะอาชา ระบุว่าผู้หญิงคนนี้คือหัวใจของเธอคือสุดในเรื่องของสัตว์จริงๆค่ะ สละทรัพย์สินส่วนตัวเยอะมากมากมากเพื่อนำพลายศักดิ์สุรินทร์กลับมาตีภูมิ แม้จะมีหลากหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือร่วมกันแต่ว่าคีย์แมนคนสำคัญของเรื่องนี้ก็คือคุณหนูนา กาญจนาศิลปะอาชาจริงๆค่ะ พลายศักดิ์สุรินทร์หรือว่าบิลลี่คืนสู่มาตุภูมิหลังทุกข์ทรมานมานานกว่า 2 ทศวรรษในศรีลังกาจนขาแข้งงอไม่ได้ การขนย้ายใช้เครื่องบินชนิดพิเศษ ใช้กรงพิเศษ ส่งควานช้างที่เก่งระดับประเทศไปปรับสภาพจิตใจกับช้างที่ศรีลังกา ก่อนจะนำมาเยียวยาฟื้นฟูสภาพจิตใจที่ลำปาง คุณหนูนาออกเงินแล้วก็ทองคำหลายกิโลแลกมาเป็นพุทธบูชา เธอรักสัตว์มากเหลือเกิน มีหลายร้อยหลายพันเคสมากๆที่คุณหนูนาเข้าไปช่วยเหลือ ทั้งที่เป็นข่าวแล้วก็ไม่เป็นข่าวอย่างกรณีเสือโคร่งของกลาง อยู่ที่สวนสัตว์บึงฉวากที่จังหวัดสุพรรณบุรีหลายสิบตัวไปแล้ว กินอาหารแต่ละมื้อแต่ละวันค่าดูแลโหดมาก แต่ว่าสวนสัตว์เก็บค่าเข้าคนดูคนละ 20 หรือ 50 บาทนี่แหละ ไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ พวกหมาพิการจรจัดช้างป่า หลายๆตัวคุณหนูนาก็อุปถัมภ์ขอบพระคุณนางฟ้าคนสวยนะคะ เผยเบื้องหลังของเบื้องหลังนำพลายศักดิ์สุรินทร์บินกลับไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ